มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยค่ะ ไม่สนอะไรทั้งนั้น เข้าเครื่องอย่างไว มา มาจริงเหรอ มาจริงเหรอ มาจริงปะเนี่ย จะได้วิ่ง เอาแล้ว มาพร้อมความเจ็บปวด เสียงคนหลอน เคยปั่นไปค่ะ เนี่ย ตาบอดมองไม่เห็นเลย เพื่อนโดนตรงไหนนี่ ขอบพระคุณค่ะ เห็นไหมเพื่อนเรามีน้ำจิตน้ำใจ เอาไง รอบนี้มาจริงไหม เอายังไง จะ จะได้วิ่ง มาจริงไหม จะได้วิ่ง อ่ะ แล้วเราปั่น เพื่อนไปช่วยเราปั่น เพื่อนอยู่ตรงนี้สามคน เราอยู่นี่หนึ่งคน อ่า ผีอยู่ไหนอะ แม่เพื่อนผีมันเพิ่งไล่เพื่อนเราข้างบนนี้ไป ก็โดนอีกแล้วเหรอ เลิก เลิกเล่น ไม่เล่นละ เลิก เลิก เกมแบบนี้เลิก เลิก เลิก อืม เรียบร้อยสิ อื้อหือสุดยอด ขอบคุณนะครับที่มาช่วย เรานี่รอกดตายยากเลยฮะ รอกดเลยฮะ เหมือนเดิมค่ะ จ่ายเครื่องไปเลย ต้องคอยมองนะผีมันเป็นวุ้นมาได้ แต่ตอนวุ้นเขาตีเราไม่ได้นะจานเจบอกแล้ว จานเจเขาพีซีนะสิ แบบนี้รอดยากฮะ เดี๋ยวชุบให้นะเพื่อน เดี๋ยวชุบให้นะ เดี๋ยวเราฮิวให้ เดี๋ยวเราฮิวให้นะ ลุงยักษ์ มานี่ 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 เราฮิวให้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปช่วยกันนะเพื่อน ต้องไปสองแล้วค่ะ ล้มอย่างนี้ต้องไปสองค่ะ ต้องไปสอง ปั่นต่อค่ะ ขอโทษค่ะ ตึงไปหน่อย ตึงไปหน่อย เพื่อนเราน่าจะไม่รอด มาจริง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  มาจริง เอ้ากดไม่ติดโอ้โหเรียบร้อยค่ะลนไปหน่อย อือหือไม่ต้องช่วยฉันเลย อือหือกดตายยากไม่เคยติดเลยอ่ะทุกคน เลิกเล่น เลิก เลิกเล่น อื้อหือลุงยักษ์ก็มา ปุ๊บ โอ้โหไปสิครับ ไปสิครับ อันนี้เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้ว มีอีกเครื่องแถวเนี้ยเนี่ยข้างหน้านั้นยังไม่เสร็จตรง รถแท็กเตอร์ อะไรอะเครื่องปั่น เครื่องสีหญ้าปะเขาเรียกเครื่องอะไรอะ อืม ตรงไหนอะ มาทางเราแน่ๆยิ่งพูดอย่างนี้ต้องไปช่วยป้าหวา อ๋อเพื่อนเราลงเองได้ โคตรโหดโคตรอันตราย อะ รอบนี้แบบไปช่วยฉันจะไปช่วย ตรงไหนก่อน โอเค โอเค โอเคอ้อมไปเลยค่ะ อ้อมไปเลยไอ้เฮ้ยโอ้โดนบล็อกเวรกรรมมองไม่เห็น อ้อมไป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  อ้อมไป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  อ้อมไปลุงยักษ์มาช่วยแล้ว อ้าวเวรกรรม Don't look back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  ขออนุญาตเงียบแป๊บนึงนะคะ อยากได้เครื่องนี้มากๆบอกเลย เอาปั่นดีครับ บอกเลยอยากได้เครื่องนี้มากๆแบบมากๆอ่ะ แบบมากๆค่ะ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละค่ะ เอา เอาอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น เพราะมันไม่ดีอย่าทำอย่างนั้นอย่าอย่าทำอ้อยบล็อกทุกทางอ้อยบล็อกทุกทางอ้อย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  อ้อยอ้อยอ้อย ไปฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะทางออกอยู่ไหน นี่ทางเดิมนี่นะ โอ้ยมาแล้วไปแล้วครับ โอ้ยเกือบเกือบเกือบชนะแล้ว เย่เย่ ชนะแล้วค่ะ ชนะค่ะขอโทษทีขออภัยในบางลีลานะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ โอ้โหถ้าหนีไปได้เราขึ้นรัวๆเลยอ่ะ อืม อืมพวกพี่เขายังเก่ง